แมนกว่าเขาหมดอ่ะ
ไว้ใจมันไม่ได้ไอ้นี่อดีตเมียมันชื่ออีฟ้า
เคยมีเมียด้วยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่เพคะ
มึงนึกยังไงมึงใส่ชุดคนป่ามานอนเนี่ย
เมียซื้อให้
ขอเดชะ สั่งทุกคนเข้าเฝ้า มีอะไรเร่งด่วนหรือว่าเรื่องสำคัญหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
เป็นเรื่องสำคัญและก็เรื่องใหญ่ด้วย เพราะตอนนี้น้องสาวกูฟ้ารุ่ง ตั้งท้อง
ยืนหาพ่อมึงเหรอนั่งลงสิเขาจับได้
ยืนทำไม แต่ตอนนี้น้องสาวกูฟ้ารุ่งไม่ยอมบอกความจริง และไม่ยอมรับว่าใครเป็นคนทำ
เขากลัวอะไรอ่ะ
กลัวมันจะเข้าไปกินลูกก็ดิ
คนไม่ใช่ที่อยู่
ขอบคุณนะครับ
ทำไมเมืองกูเดินกันให้พลุกพล่านขนาดนี้เนี่ย
กังวลกระวายพระเจ้าค่ะ
พี่สาวด้วยนะคะ
โอ้อยู่ๆองค์หญิงก็ท้องมาหาคนทำไม่ได้งั้นหรือ
ขอบคุณนะครับ
กูเชื่อว่าต้องเป็นทหารภายในเมืองนี่แหละเป็นคนทำ
จะมาโทษกระหม่อมฉันไม่ได้หรอกพระเจ้าค่ะคนอื่นเขาไม่ได้ทำ
แต่มันต้องมีคนที่ทำ
มันต้องมีคนที่ทำ
เพราะฉะนั้นจะให้โอกาสยอมรับอย่างลูกผู้ชาย จากโทษหนักจะได้กลายเป็นเบา จากประหารชีวิต กูอาจจะลดให้เหลือจำคุกตลอดชีวิต ยอมรับว่าแต่โดยดี ธาดา
พะยะค่ะ
ทำน้องสาวกูท้องหรือเปล่า
กระหม่อมฉันไม่ได้ทำพะยะค่ะ
ยอดรัก
ไม่ได้ทำพระเจ้าค่ะ
สักนิน
ทำมังทำเอ้ยไม่รู้พระเจ้าค่ะ ไม่ได้ทำพระเจ้าค่ะ
ทำหรือเปล่า
เปล่าพระเจ้าค่ะ ไม่เคยทำใครเลย
สายัน
มาครับ
เฮ้ย เขา
ผมไม่ได้เช็คชื่อ
มาขานชื่ออะไรตัวนี้
ลูกครูปรีชาเรียก
เอาถามทำเปล่าผู้หญิงท้องอ่ะถามเปล่า
ทำหรือเปล่า
กระหม่อมไม่ได้ทำแต่ มันมีบุคคลที่ต้องสงสัย
มีบุคคลน่าสงสัย
มันอาจจะใส่ชุดผู้หญิงอำพรางก็ได้
ใส่ชุดผู้หญิงอำพราง
ถ้ามันไม่แมนจริงอะ เมียมันที่ราชบุรีจะโทรมาตามเลย
ทำอะไรวะกูอักอยู่ได้
บอกเขาไป จรกาเร็วๆ
ชื่ออะไร บุญเลิศพระเจ้าค่ะ
บุญเลิศ ทำหรือเปล่า
คือหม่อม
บุญเลิศ
คือ
บุญเลิศ ทำหรือเปล่า
พระเจ้าค่ะ
รอให้ลูกคลอดก่อนก็ได้
ทำไม
ถ้าเด็กออกมาหน้าขาวแสดงว่าลูกผม แต่ถ้าเด็กออกมาแล้วจมูกใหญ่อย่างกับหัวนี่โป้ตีนลูกมัน
ลักษณะคลอดไม่ได้หรอก
ทำไม
ติดคือ
ติดคือเลย
จมูกล่ะ
เสรี
ไม่ค่ะ
ไม่มีใครยอมรับเลย
ไม่มีใครยอมรับเลยเว้ยเอางี้ทหารจัดแถวแนวเรียงหนึ่งปฏิบัติไป เร็ว
เสียงเหือแห้งเลย
ไปเลยมึงด้วย
ตายแล้ว
เร็วยืนทุกคนเลยยืนแล้วผู้ชายเร็ว เร็ว ยืน
เอาอยู่ไหนได้อีหนู
เขาให้ผู้ชายยืน เป็นผู้ชายเปล่า
เป็นครับ ทำหญิงท้องหรือเปล่า
ไม่ได้ทำครับ
แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
แล้วมึงอะ
ไม่ได้ทำครับ
ทำหรือเปล่า
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำนะ
เอาเป็นเดียว
เฮ้ย
แวะบ้านกูก่อน
องค์หญิงเขาคงไม่สิ้นคิดเอามึงทำผัวหรอกมั้ง
องค์หญิงเขาอาจจะเมาก็ได้
จริงนะอ่ะทำหญิงท้องหรือเปล่า
ไม่ได้ทำแต่รู้
เฮ้ย แสดงว่ารู้
มันมาเลยเมื่อชลบุรีอะ
จริงปะเนี่ย
ไปเล่นชลบุรีไงค้างคืน
เออ
กูเห็นเลยจอดรถเปิดไฟพามา
เอาวะ
อยู่หน้าร้านก็เราเ
เออ
กูจำทะเบียนรถได้
จำทะเบียนรถได้
หูขับไปจอดเทียบเลย
ตีคู่
เคาะกระจกเปิดกระจกมาตรงนั้นแหละมึงเชื่อไหม
เจอเลย
พ่อมึง แก่จนกูนั้นโดนกะหรี่หลอก
โดนอะไรหลอก
อย่าเสือกกับครอบครัวกู
คุณทำไมวันนี้พี่เอาจริงเลยเนี่ย
มายืนนี่
ไอ้ตาดำหลุดยังเนี่ย
ถามหญิงท้องหรือเปล่า กูถามว่าทำหญิงท้องหรือเปล่า
ไม่มาด้วยวันนี้
ทำไม
ลาหยุดไป2 วันแล้ว
เออป่วยเหรอ
เอ็ด
เอดไหน
อย่ายุ่งกับครอบครัวกู
เอกอัครราชทูต
ดีมากเต่าเต่านี่เป็นคนน่ารักมาก
มันกระซิบกู
มึงไม่ต้องพูด
มึงสั่งนาฬิกาวัดไหนเนี่ย
ทำหญิงท้องหรือเปล่า
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำนะ แล้วมึงอ่ะ
ไม่ได้ทำ
กูจะถามดินี่เด็ก
ถามสิ
มึงทำหรือเปล่า
อันเนี้ยผัวปนัดดา
มึงนี่
มึงนี่รู้เรื่อง
เปล่าครับผม
ทำหรือเปล่า
เปล่าครับ
ไม่ได้ทำนะ
ลองตรวจ DNA ไหมครับ
เลือดมึงไม่จางหมดแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ได้ทำนะครับ แล้วมึงทำหรือเปล่า
ไม่ได้ทำ
อ้าวไม่ได้ทำแล้วมายืนทำไมไรหน้าแหก
เฮ้ย มึงก็ต้องยืน
มึงให้ผู้ชายมายืนอ่ะ
ก็ไปถามกูสิมายืนทำไมล่ะ
ไม่มีใครกล้ายอมรับอย่างลูกผู้ชาย ขนาดบอกว่าจะลดโทษให้ กูจะให้โอกาสอีกครั้งเดียวเท่านั้น ถ้าหากใคร ที่เป็นคนทำน้องสาวกูท้อง ก้าวออกมาข้างหน้าหนึ่งก้าว
อ้าว เฮ้ย มึงไม่ถอยแล้ว
อ้าว มึงทำนี่วะเนี่ย
มึงเองเหรอมึงนี่ กูให้ยอมรับทำไมมึงยอมรับฮะ มึงทำน้องสาวกูท้องได้ยังไง
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำแล้วมึงจะก้าวออกมาทำไม
ผีผลัก
ผีบ้านป้ามึงดูลิเกเหรอ
ผีมีพ่อผลัก
ทำหรือเปล่า
ไม่ได้ทำ
แน่ใจ
นอกจากอีแก้วไม่เคยทำใครเลย
ไม่พูดอีกที
อะไร
มึงจะไปทำอะไรเขา
บ้านอยู่แฟลตไม่ได้รู้ดีจังเลย
ไม่มีใครยอมรับอีกแล้วว่าเสรี ทำยังไงดีวะ
เลิกสิ
เฮ้ย เลิกได้ยังไง
พี่เกเลิกไวดี
ตีหนึ่ง
ที่หนึ่งอีก
ขอได้ช้า
ว่าไง
หม่อมฉันคิดแผนออกไหมอ่ะ
แผนอะไรอีกมีแผนด้วยเหรอ
หาใคร เอามีแผนไงดูแล้วไม่มีใครยอมรับเลยเราก็ทำฉลากขึ้นมา6 ใบเขียนคำว่าผัว1 ใบใครจับได้คำว่าผัวไอ้คนนั้นแหละทำหญิงท้อง
เฮ้ยความคิดเข้าท่าดีกว่าเสรีไป
เฮ้ย
ทำฉลากมา
อะไรอ่ะ
ทำไม
อันนั้นถ้าเกิดว่าผมไม่ทำผมไม่จับได้
จับได้ก็ถือว่าเป็นผัว
มันจะเป็นผัวได้ไงผมไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำแต่เดี๋ยวเราพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มันไม่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย
พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองมี
พระกางเกงในเมืองก็ไม่เกี่ยวหรอก
มึงจะเถียงทำไมเนี่ย
ไม่ได้เถียงต่างคนต่างพูดไง
ก็ถือว่าทำ
แล้วถ้าเกิดผมจับได้เขาว่าผัว
ตาย
เรื่องนี้ต้องถึงโหนกระแส ผมจะฟ้องพี่หนุ่ม
หนุ่มไหน
หนุ่มกะลา
คนละกับรายการเลย
เป็นนักร้อง
ก็นั่นแหละก็ต้องไปเก่ง
แล้วเสียงสัตว์อธิษฐาน
อธิษฐานต่อเทวา
อธิษฐานต่อเทวา
ใครเป็นผัวน้องข้า
ใคร เป็นผัว น้องข้า
ขอให้เจอ
คอยเจอ
ก่อนกูเนี่ย
รู้ได้ไง
กูเคยเล่น
ทำไมไม่เป็นท่านเองล่ะ หาเรื่องมึงหาเรื่องหาเรา โอ้โหลำอีกแล้ว
สาธุสาธุ
มึงจะเลิกตีอะไรเนี่ย
ขอให้เจ้ากายร่างเป็นม้าทอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไหนเลย
เฮ้ย เฮ้ยนี่ เป็นไรอ่ะ
เลย
เฮ้ยมึงรู้ไหมตอนนี้มึงกลายเป็นม้าแล้ว
เป็นม้า
เยี่ยนั่นเรื่องอรัญญา
คนละเรื่อง
คนละเรื่องกันแล้ว
หยาบเล่นตีน
จับฉลาก
จับยังเมื่อกี้
มึงยังไม่ได้จับเลย
ตั้ง
ยังไม่จับเลยเหรอ
จะดูดิ
อ้าว โอ้ไม่ได้อยู่ที่ผมหรอกคำว่าผัว
รู้ได้ไง
นี่
นี่หัวแล้วถีบไปนู่นเลย
สักนิด
แล้วมันจับได้
มึงรู้ได้ยังไงเนี่ย
พอไม่จับได้เขาก็ไปเปลี่ยนฉลากกันไง
เอ๊ะ
มึงจะมาพูดทำไมเรา
เอาก็ผมเคยเล่น
อย่า spoil สิ
กูรู้มึงเคยเล่นแต่คนดูบางคนก็ยังไม่ได้ดู
เอาแขกเล่นใหม่เลยเอา
อ้าว
ออกแขกเลยออกแขก
ลิเกระยำตำช้า
แหม แค่สลับมานะ
จับ
มากันนะเหรอ
ไม่ใช่ นี่
จับฉลาก
ใจดีให้จับ
อะไรว่ามีไม้อยู่แล้วยังใช้ไม้ลอยอีก จมูก
ฟันปลอมยังเป็นแมงอีก กูเลยเชื่อเลย
จับ ใครเปิดก่อนตาย
เกือบเห็นว่าใครเปียแชร์ได้
เฮ้ย
พรุ่งนี้3 โมงเช้าขึ้นเฝ้าหน้าท้องพระโรงเปิดฉลากพร้อมกัน หากใครได้คำว่าผัวกูจะสั่งทหารตัดหัวมัน
รับได้เกล้า
อะไร ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหนไม่ได้ทำแล้วกูก็ต้องมาจับ
ไม่ได้ทำก็ถือว่าทำ
อะไรได้ยินได้ไงผมบ่นอยู่คนเดียวเนี่ย
ก็มาพูดใส่ไหมอ่ะ
โอ๊ยตายแล้ว
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
เอาแล้วได้คำว่าผัวขึ้นมาทำไง
ผัวมึงก็ตายไง
มันจะตายได้ยังไงแล้วตายใครเป็นลูกเนี่ยลูกอ่ะใครเป็นพ่ออ่ะ
กูไม่รับกูจะฆ่าไอ้คนที่ทำมันท้อง
เรื่องนี้ต้องถึงโหนกระแส
โอ้โหยมึงจะไปหัวกระแสเดียวเลย
องค์หญิงก็บอกมาสิ
จักรีน พูดถึงเวลาแล้วทำไมไม่บอกเจ้าพี่ล่ะ
ผมไม่ได้กระหม่อมมีวิธี
ไม่เคยยอมรับความจริงเลยสักอย่างเลยนะ
อ้าวถ้าเกิดเขายอมรับมาเรารับได้ปะล่ะ เขาก็เลยต้องแม่ชัยนาทเอ่ยแม่อุทัยเอ่ยนี่เขาไม่เหลือแม่เขาแล้วนะ หายล่าสุดเริ่มพิมพ์แม่เปรูแล้วเนี่ย
นี่ใจร้ายใจดำแล้วก็บอกว่ารักหญิง
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ตายองค์หญิง
แล้วถ้าไอ้คนนั้นมันจับได้อะ หน้าลูกจะออกมาเป็นยังไงเนี่ย
องค์หญิงคงไม่รู้ ว่าแท้ที่จริงแล้ว เบลลี่คือลูกสาวเรา
โอ้โห
มึงไม่เห็นไงหัวใสมึงกูเด็ก
ผมยังไม่ขึ้น
แล้วแต่ คนทำก็ไม่ยอมรับกูต้องมาเดือดร้อน
ไปไปไป ไปสิมึงเข้าไปสิ
อันนี้มาสลับกัน
อ้าว เสิร์ฟไหม
มึงก็เคยเล่นมาอยู่บิ๊กมึงอย่ามาทำเป็นโง่ มึงเห็นเล่นเดี๋ยวมึงจับได้คำว่าผัวเนี่ยเดี๋ยวมึงต้องไปเปลี่ยนฉลากอีกถูกไหม
เอา เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นไกลอ่างทองมึงเอาคำว่าผัวมาให้กูกูยอมตายจะได้ร้องเลิกฉากนี้
เอาเฮ้ยจะไปยังไงเรื่อง
ก็เลิกฉากนี้เออ
มึงตายเลย เฮ้ยดีเว้ยเฮ้ย
ก็คือหลังฉากไปเลยเออ
ดีไม่เสียแรงที่เป็นพี่เป็นน้องกันมา
นั่นแหละ
มึงยอมตายนะ
เออกูยอมตาย
และกูร้องเลิกฉากนี้เลย
อ่ะก็ไม่มีคำว่าผัวไงคือรอดแล้ว
เดี๋ยวกูนึกก่อน
คำว่าผัวอยู่ที่กู
เดี๋ยวร้องเลิกเลย
โอเค
มันจะได้ไม่ดึก แม่เฮ้ยมึงเอาโอ้ยกูแม่งเฮ้ยเว้น